อี โย โอ้ยแป๊บนึงนะ ชู ไม่ต้องการสิ่งไหนให้มากมายฉันขอเพียงพรข้อเดียว ไม่ต้องมีของขวัญชิ้นน้อยใหญ่หรือต้นคริสต์มาสสวยดูดี ฉันไม่ใช่คนที่เธอเฝ้ารออยากจะขอสิ่งของใดๆ ซานตาคลอสคนไหนก็ไม่มีเธอคนดีที่ฉันต้องการ ขอได้ไหมให้เราพบเจอ ฝันละเมอได้เป็นเรื่องจริง เดียวที่ร้องขอ All I want for Christmas is you You baby โอ้ไม่ต้องการ For Christmas is you. You, baby, oh no มองดูแสงประกาย ว่าที่ไหน ความสดใสของใคร <coughs> ช่วยเติมใจให้ฉัน ทันทีที่เสียงเริ่มบรรเลงเวลาที่ทุกคนร้องเพลงแสงศรัทธาได้ยินจากคน ในเพลงชาติก็มี ผมไม่ต้องการของขวัญวันคริสต์มาสฉันก็เพียงแค่พรข้อเดียว ไม่ต้องรอ ให้คอย การใครอยากให้เธอนั้นอยู่ใกล้ๆให้ดวงใจของเราแนบกัน ฉันอยาก ร้องขอ โอ้ยร้องอีกเพลงเดียวไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่า อุ้ยรอประกวดเลยรอประกวดเลย ขอบคุณครับ โอ้ยร้องเพลงอะไรดีอะ
อีหนูระวังระวังเสียงหายนะลูก
ไม่เป็นไรพี่มีตัวช่วยอยู่ในมียาพ่นคอใกล้
เสียงหายไม่ตลกนะลูกตายได้เลยนะ
ๆอย่าหาแล้วร้องผิดไม่ได้ทนไม่ได้
เนฟ
ตกลงกันไหมลงลงไม่ใช่
พักผ่อนกันไปลูกไอแล้วจะที่จะว่าจะอาจจะตายได้
โอ้ยร้องเพลงเดี๋ยวผมไปร้องละเดี๋ยวผมไปเก็บเสียงไว้ร้องประกวดดีกว่าผมร้องเป็นคนแรกๆเลย
ดีครับ
โหวตให้ผมด้วยนะพี่ใคร10 วันใกล้สิ้นปีใช่ โอ้ยเหมือนยูทูบเบอร์
ไม่จะพูดอะเครียด
โอ้ยโหวตให้ผมด้วยนะพี่ถ้าผมร้องเพลงโหวตให้ผมด้วยนะ ไม่ได้ซื้อโหวต เอาให้ support ผม โอ้ยอย่าดมจะร้องเพลงไม่ได้อะ ตื่นเต้นรอวันเลย
คุณเดช
ว่าอย่างไร แคมมานี่หน่อยแคมมานี่หน่อย ตรงนี้เล่นยังไง คำถามแคนรู้ทางหรือเปล่า
Trouble is more than I can hold อยากรู้ใจเธอเพียงสักครั้ง ว่ารักกันบ้างไหม อย่าให้ฉันค้างรักไปครั้งเดียว จะจัดการกับความคิดถึงได้อย่างไร มากเกินไปใจมันยังรู้ Hurt myself that I'm still missing you ก็รู้อยู่แต่ไม่รู้จะทำไง เก็บเอาไว้ ก็คงไม่ไหว เพราะเธอ รักกันจะต้านทานไม่แล้วปัญหาของฉันก็คือเธอ ปัญหาของเธอคือตัวฉันหรือว่าเขา อยากรู้ใจเธอเพียงสักครั้ง รักกันบ้างไหม อย่าให้ฉันค้างรักไปครั้งเดียว ตึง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  ไหว The hope is I love you so. Trouble is more than I can hold. อยากรู้ใจเธอเพียงสักครั้ง ว่ารักกันบ้างไหม อย่าให้ฉันค้างรักไปครั้งเดียว จะผิดไหมถ้าฉันบอกรักออกไป อยากให้เธอเข้าใจ เข้าใจ หากใจเธอไม่มีใคร ให้เป็นคนนั้นได้ไหมเธอ ขอบคุณค่ะสั่งครับพี่ไปดีกว่า ไปแล้ว โอ้ เรื่องของเขาเดี๋ยวต้องเต็มเลยเขินอ่ะ อุ้ยลืมกินข้าวเดี๋ยวตาย มามามาขอบคุณค่ะ อุ้ยไปลงกินข้าวดีกว่า โอ้ยอันนี้เติมวีเหรอทำไมป้ายเป็นสีทองอ่ะทำไมที่พี่เป็นสีทองอ่ะ ไม่ได้เติม โอ้ยถ่ายกับคนดัง
โอ้ยถ่ายคนดังเขินอะ
เขินอะ ทายยังครับ ขอบคุณครับผมไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน3 ทุ่มครับ แอดมินครับ แอดมินไอห้องร้องเพลงมันอยู่ไหนครับ
แอดมินไอห้องร้องเพลงมันอยู่ไหนครับ